มาเถิดวันวาน
ไป
อันนี้ประกวด AF น้องหญิงประกวดอะไรคะ
คนต่อไป
ของหญิงนี่เก่ากว่าน้องๆเขาก็คือเมื่อ
อืมอืมอืม
15 ปีที่แล้ว
อืม
นะคะหญิงก็ประกวด
ช่วงนั้นก็มีประกวดร้องเพลงเหมือนกันนะใช่ไหมมีประกวดร้องเพลงไหม
คะ ใช่ค่ะใช่หญิงประกวดร้องเพลงเพราะว่า
ของหนูอะไร
หญิงเองหรือว่าครอบครัวคือไม่รู้จักใครในวงการเลยเพราะฉะนั้นหญิงอ่ะจะทำยังไงที่จะให้คนได้รู้ว่าเด็กบ้านนอกอย่างหญิงเนี่ย
ครับ อืม
สามารถร้องเพลงได้นะ
จ้ะ
ก็เลยขึ้นรถเมล์ไปประกวดร้องเพลง
อื
ที่แรกเลยก็คือที่
ม
ที่ไหนคะ
เวทีภูธรชุมทางเสียงทองค่ะ
โอ้
อ๋อนี่รู้จัก
ชุมทางเสียงทองอ่ะโอเค
ใช่ค่ะเมื่อ 15 ปีที่แล้ว
ไปประกวดเลย
ที่ช่องเจ็ดสีเหรอชุมทางเสียงทองอันเนี้ย
ตอนนั้นเนี่ยเป็นเวทีภูธรที่คัดเลือกนักร้อง
โอเคเขาคัดเลือกก่อนเพื่อจะก่อนจะไปช่องเจ็ด
ที่จะมาช่อง 7 ค่ะ
อ่าคือเป็นเวทีแบบสดเลยว่างั้น
เวทีแรกเลย
แล้วเรื่องการเซ็นสัญญากับสังกัดล่ะ
มีอยู่เวทีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นเวทีใหญ่มากและหญิงก็ได้มีโอกาสรู้จักกับลุงกับป้า
อืม อืม
ลุงตู้กับป้าแป๋วนะคะบอกว่าจะทำ
ฮะ
demo มาเสนอกับอาสยามหญิงก็แบบในเมื่อมีผู้ใหญ่ให้โอกาส
อืม ครับ
หญิงขอเลือกเอาไว้หลังจากนั้นผ่านไป1 ปี
ครับ
อาจารย์เรืองยศพิมพ์ทองโทรมาหาหญิง
เป็นไง
บอกว่าให้หญิงเนี่ยเข้าไปร้องเพลงประกอบละคร
อืม
เรื่องลูกทุ่งหารสองซึ่งก็เป็นเพลงเก่าของบิดามายุรี
อืม
พอผู้ใหญ่ให้ไปร้องหญิงก็ไป
ก็ไป
ร้องค่ะแต่คือพอร้องเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดคำถามขึ้นกับหญิงว่า
อืม
นักร้องที่มีชื่อของ RS ในสมัยนั้นที่เป็นลูกทุ่งเนี่ยคือมีเยอะมากพี่แอนมิตรชัยก็อยู่ในยุคนั้น
อืม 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 อืมอืมอืม
แล้วทำไมต้องเลือกหนูอ่ะซึ่งเป็นเด็กเกือบจากไหนก็ไม่รู้ใช่ค่ะชื่อก็ไม่มี
ใครก็ไม่รู้
จ้ะ
แล้วอาจารย์เรืองยศก็พูดกับหนูมาคำหนึ่งบอกว่าอ้าวเธอไม่รู้เหรออีกอาทิตย์หนึ่งเขาจะเรียกเธอมาเซ็นสัญญา
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้ววันนั้นเรารู้สึกไงฮะ
คือหนูมีความรู้สึกว่าเนี่ยแหละดีใจจนพูดไม่ออก
อืม
มันแบบมันแน่นไปหมดมันดีใจไปหมดอะไรคะดีใจกับหนูใช่ไหม
ดีใจกับหนูด้วย
นะคะ
ดีใจ
ว่างั้นเถอะนะเออ
ค่ะ ก็ได้ เซ็นสัญญาหลังจากนั้นมา
อ่ะมาหนูจ๋า
น้องใหม่ล่าสุดน้องใหม่
น้องระบำหน้าท้อง ของหนูเป็นไงประกวดอะไรมาก่อนไหมลูก
ของหนูก็ประกวดร้องเพลงค่ะ ก็จะมีประกวดมาตั้งแต่ประมาณป.5 ป.6 เนี่ยแหละค่ะ
อ่า
พอมาถึงประมาณม.2 มันจะมีประกวดรายการหนึ่งของเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งกับ RS อะค่ะ
ค่ะ
ร่วมกันแล้วก็
อ๋อโอเคพอดีเพอ
คัดเลือก
RS เป็นสปอนเซอร์อยู่ร่วมกันเขาร่วมกัน
ใช่ถูกต้องก็จัดประกวดเข้ามาจากพันกว่าคนอะไรเงี้ย แล้วก็เข้ามาทำ
จ้ะ
Final Test เข้ามาเหลือผู้หญิง 5 คนผู้ชาย 5 คนจนได้มีผู้หญิง
ครับ
2 คน แล้วก็ผู้ชายอีก 3 คน
เราก็เป็นหนึ่งในนั้นไหมคะ
แล้วก็ใช่เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ได้เซ็นสัญญากับ RS ตอนนั้นอายุประมาณ 13
โอ้ยเด็กเนาะ
เซ็นอยู่ประมาณ 5 ปี ซึ่งตอนนั้นนะเขาก็ให้เรียนให้ไป ทำ Final Test ตลอดเพื่อให้โปรดิวเซอร์มาดู แต่ก็มันก็ยังเงียบทุกอย่างเราก็ยังเป็นเหมือนกับศิลปินฝึกหัดต่อไปเรื่อยแต่ว่าคือบางคนก็ยกเลิกไปบ้างเพราะว่ารอไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ฝึกอยู่นั่นแหละว่างั้นเถอะ
เราได้ฝึกใช่ ถึงแม้เราอาจจะยังเด็กหรือว่าอาจจะยังแบบหาตัวเองไม่เจอ
ฝึกอยู่นั่นแหละ โอ้
เพราะฉะนั้นโปรดิวเซอร์อาจจะคิดงานไม่ต่อไม่ออก
ก็ตั้งแต่ 13จน 18 แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะยังไม่จบแค่นั้น
เออ
พอหมดสัญญาปุ๊บเนี่ยหนูก็ทำเพลงกับพี่บังสุทธิพงศ์
อืม
นะคะ ก็ทำเพลงกับแกไปอยู่แล้วก็แต่ว่าสัญญาหมด อยากจะลองไปประกวดดูรายการอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยไปประกวดรายการรายการหนึ่ง
แล้วก็
แล้วทีนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ แล้วก็มีคนรู้จักมากขึ้น แล้วพี่เนนแกก็เคยดูรายการนั้นด้วย เพราะว่าช่วงที่หนูอยู่RS เนี่ยหนูก็ได้มาสนิทกับพี่ใบเตยอาสยาม
อื
สนิทตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะพี่เตยก็เออเนี่ยน้องหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบังเอิญ
ม อืม
เจ๊ดันเหรอเจ๊ดันเหรอใบเตยเป็นเจ๊ดันเหรอ
ว่า ใช่เจดันบังเอิญว่าวันนั้นพี่ใบเตยจัดงานวันเกิด แล้วก็เอ้ยมาเจอกันคิดถึงอ่ะแล้วก็ไป
จ้า อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เราก็เต็มที่เลยค่ะรั่วสุดพลังมาก
อ๋อ
แต่เราก็ไม่รู้จักว่าเฮ้ยคนอยู่ข้างล่างเนี่ยพี่เนนนะ เรา
อ๋อ
อืม
ก็เต้นเต้นยิ่งกว่าพี่ปอยค่ะ
<laughs> คือเราก็สนุกสนานแหละเขาก็ได้เห็นธรรมชาติของเรา
ใช่เราก็สนุกสนานกับเพื่อนๆใช่ค่ะ แกก็เออจำได้แล้วเสร็จแล้วแกก็เหมือนกับว่าเออสนใจอยู่อาสยามไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่า ตอนนี้อาสยามก็มีแต่ศิลปินแนวประมาณนี้อยู่แนว
อ๋อเลยกลับมาอีกทีอย่างเงี้ยเหรอ
ลูกทุ่งป๊อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ใบเตยก็เลยน้องหนูค่ะ แล้วก็ช่วยกันดันจนแบบได้เข้ามาอยู่อาสยามอี
เออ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 
อ
กรอบนึง
สุดนะก็ถือว่า
ืม
ใช่
สุดท้ายแล้วก็ได้มีความสุข
มีความสุข
แรกๆหลายคนอาจจะบอกโอ้โหเราไม่ได้หรอกเราแต่ว่าจริงๆแล้วความหวังมันยังคงมีอยู่นะมัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่แต่เพียงแต่ว่ามันจะมาในช่วงเวลาไหนใช่ไหมเราถูกที่ถูกเวลาหรือไม่นั่นเอง
ใช่มันคือการรอคอยที่คุ้มค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
อืม
ขอย้อนกลับไปที่คุณจินอีกทีหนึ่งคุณจินครับ
พี่จิน
ตอนสมัยคุณน่ะ
อยากคุยอยากคุย
คุณจิน ที่คุณทำผมอะทำผมบอกคุณว่ากระไดไม่มีแล้วคุณทำไงนะให้มันตรงๆ
โอ้
เออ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 
เนี่ย คุณทำยังไง
ทำยังไงทำยังไง
เออเออ
แล้วตอนนั้นทรงไหนคะทรงนี้ไหมคะ
เข้าไป ตรงนี้แต่ว่ามันไม่มีใดมันก็ฟูขึ้น
อ๋อ
มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นอุ่มๆขึ้นอันนี้
ฟูนิดนึง
อุ่มปุ่ม
พอเราใดมันก็แนบลง
ก็เป็นตั้งแต่เป็นอุ่มปุ่มนี่
ใดก็ตรง
อุ่มๆคืออุ่ม
เออเออแล้วทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
ก็บางทีแบบว่าพี่ที่เขาทำผมให้เขาก็ใช้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะเจล
ไอ้ที่หนีบ เจลเหรอ
เป็นกระปุกอ่ะ
เยลเป็นเยล
เย
เยล
เป็นกระปุกอะค่ะ
ค่ะ
กระปุกละ5 บาท10 บาทอะค่ะก็ดึงดึงดึง
ให้มันตรง
ดึง
ให้มันตรงนะ
ดึงให้มันตรงช่วยด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยได้ใช้เจลเยอะหรอกค่ะส่วนใหญ่ก็
ไม่แล้วบอกเห็นบอกว่าเขียนคิ้วบางทีก็ไม่ได้ใช้ดินสอเขียนคิ้วเหรอเพราะอะไรฮะ
ใช้อะไรเขียนอ่ะ
โอ้ย รุ่นหนูโอ้ยหนูขยับใส่เลยขอโทษ
ขยับใส่เลย
ก็พูดเรื่องนี้หนูก็มันอยู่
ไม่แล้วหนูทำไงหนูไม่ใช้ดินสอเขียนคิ้วหนูใช้อะไรอ่ะ
ใช้ถ่านไฟ
ใช้ถ่าน เอาถ่านเขียนคิ้วเธอ
เอาแต่ก็น่าจะได้
จริงเหรอดำเพราะว่าสมัยก่อนดินสอเขียนคิ้วมันจะหายากมาก
แล้ววันนี้ใช้อะไรใช้หรืออะไร
โอ้ยตอนนี้ไม่ได้ใช้ถ่านแล้วค่ะช่างแต่งหน้าใช้แปรงค่ะ
แล้ว แต่จะบอกให้ว่าคุณหญิงจริงๆเนี่ยคุณหญิงเขาก็เคยใช้ มีปัญหาเกี่ยวกับการแต่งหน้าเหมือนกันสมัยก่อน
ค่ะ
คืออะไรแป้งผิดเบอร์แป้งผิดเบอร์คือแต่งเองเหรอ
นี่แบบเป๊ะขนาดนี้
ใช
เธอแต่งเอ่ง
ใช่
สมัยก่อนคือหมายความว่า
พอ
เป็นหญิงนี่แล้วยังหรือว่าเป็นช่วงประกวด
ช่วงประกวดก็ด้วยค่ะแล้วช่วงเป็นหญิงใหม่ๆก็เหมือนกันก็คือคนอาจจะคิดว่าพอมาเป็นนักร้องแล้วเนี่ย
ยังไงคะ
ครับ
คุณจะต้องแบบมีงานเยอะๆมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สะดวกสบายแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ในยุคหญิงนั่นนี่ก็10 11 12 ปีมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ
อาจจะไม่มีเพื่อนหรือคนรู้จักเยอะแยะมากมาย อาจจะไปซื้อเครื่องสำอางที่แบบว่ามันไม่เข้ากับสีผิวตัวเองมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช
จ้ะ อ๋อ
แต่งมาหน้าฉันแต่คอใครก็ไม่รู้
่ ว้าย
อะไรอย่างนี้
แต่ง
ใช่
ผิดสีเงี้ยเหรอผิดเบอร์เงี้ยเห
ผิดสี
ใช่ค่ะหน้าจะขาวมาก
รอ
แก้มจะทางปากจะทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่รู้จักทาหูด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
หูจะมันมาก
โอ้ยเหมือนกัน เหมือนกัน
เหมือนกันเนี่ยจินตนาบอกเหมือนกัน
เหมือนกัน
มันต้อง
เหมือนกัน
เหมือนกันนี่
ซับหูตรงนี้ไง
เหมือนกันไม่จินตนาบอกว่าของจินไม่ต้องทาหูเพราะว่าผมบัง
คือแบบว่า
เอาผมบาง
อยู่
ไม่เหมือนกันค่ะแต่หน้า
ใช่แบบบาง ทีเราถ่ายรูปมาไงพี่อ้อมแล้วก็แบบว่าเฮ้ยหน้าเราโอเคแต่แบบหูเรามันซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบไม่น่าดูอ่ะหญิงก็เลยแบบคนโรคจิตอ่ะทุกวันนี้แบบแต่งหน้าต้องทาหูด้วยอ่ะ หูจะได้ไม่มัน
อันนี้เป็นความละเอียดความละเอียดความละเอียด
ใช่
นี่วันนี้มีกูรูเรื่องการแต่งหน้ามาด้วย
อ๋อเหรอคะมีพามาอีกแล้วเหรอคะ
ก็ดูเครื่องสำอาง
โอ้ตายแล้
นั่นเพียบขนาดนั้น
ว เชิญแล้วมั้งเนี่ย จะมาแต่งให้
ของใครนี่ของใครของใครบอกเลย
ของหนู
นี่กูรูเรื่องแต่งหน้า
อันนี้เขาแต่งเก่ง
หน้ามีอยู่แค่นี้ใช้เครื่องสำอางขนาดนั้น ทำไมมีเยอะขนาดนั้นหนูจ๋าเอาทุกคนเชิญทางด้านนี้เลยมา
โอ้
ค่ะ
ทำไมหนูใช้เยอะขนาดนี้หนูจ๋า
คือเหมือนเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งค่ะ
คือ
คือมันเห็นแบบเห็นไม่ได้คือมันชอบนี่อีก
โอ้ตาย
ชอบโอ้โห นี่อะไรในหมู่นี่หมวดหมู่ของอะไร
อันนี้ ลิปอย่างเดียว
ลิปสติกอย่างเดียวคุณครับอันนี้ลิปสติกอย่างเดียวครับคุณจินตลาครับอันนี้ครับ
ลิฟต์อย่างเดียว
ลือเลยค่ะ
ลิปสติกอย่างเดียวครับทั้งกระเป๋าครับทางด้านนี้เป็นอะไรทางด้านนี้เป็นอะไร
ไหนเลยค่ะ อุ้ย อันนี้เป็น palette ตาค่ะแล้วก็แก้มคือมันจะเป็นเซต
palette คือ
เป็นเซตนะคะ
ที่มันรวมอายแชโดว์หลายๆสี
เช่นแบบนี้
มา
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้
อันนั้น
เดี๋ยว
แตกบ้างอะไรบ้าง
ชำนาญเป็นเซตค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่ลิปสติกอย่างเดียวเหรอคะเนี่ย
ใช่
โอ้ป้าจินตลาใช้แท่งเดียวได้10 ปีเลยนะ
ก็จริงเหรอ
มันมีหมดอายุนะพี่จิน
อายุป้าค่ะพี่จิน
มีหมดอายุนะ
นี่
นี
ก็ซื้อไปเรื่อยๆ
เป็นอย่างนี้
่อะไรอย่างนั้น
แต่ว่าซื้อทีละแท่งโอ้โห
อ๋อนี่ตาทางตาอันด้านนี้
ใช่ตาปัดแก้มอันนั้นจะเป็นลิปค่ะลิปสติกเหมือนกันแล้วก็
ลิปสติกอีก
นี่ลิปเยอะมากนะเราอ่ะ
มีปัดแก้มเป็น palette อันนี้มี
ปัดแก้มโอ้โห
ใช่ shading highlight มาหมด <laughs>
มาหมดมาหมด เราเห็นแล้ว
บางหน้าที่มันเยอะ
ก็ถือว่าเป็นหมวดหมู่กันไป
ใช่ค่ะ
มีลองชั้นนี้แล้วไปต่ออันนั้นแล้วไปต่ออันโน้นอะไรใดๆว่าไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องถูกต้อง
นะเดี๋ยวเราต้องมีจัดนางแบบมาให้
อ๋
<laughs> ว้า
เดี๋ยวจัดนา
อ
ว
งแบบมาให้ลองแต่งให้ดู
โอ
ค่ะ
อ่ะ
เค
นางแบบนี้ผมมาจากแคทวอล์กเลยสั่งมาจากอเมริกานิวยอร์ก
นิวยอร์กแปล
ค่ะ
ครับ
ว่าหุ่นต้องดี
ครับนิวยอร์กสะพานควายนี่เองนะครับเชิญ
โซเชียล
มาหนูจ๋า
ว้า
สวัสดีครับผม
วสวัสดีค่ะ
นางแบบได้ไหม
นี่ครับผมนี่ผมพาเด็กมา
นางแบบ เดี๋ยว
นี่นางแบบฮะ
บอกให้ไปพานางแบบมาจากนิวยอร์ก
What is this? What is this?
วะ
บริ
What is this?
อ๋อเขาบอกว่าจะไปวัดไทยประดิษฐ์
แปลว่าอะไร
ไม่ใช่ ถามว่าคืออะไรคืออะไร
What is this?
วันนี้เดี๋ยวจะให้
พูดไทยไม่รู้เรื่อง
พูดไทยไม่ได้
สอนเจนนี้
ค่ะ
น้องอลิสเดี๋ยวอลิสช่วยสอนพี่เขา
น้องอะไรน้องอลิส
ได้ค่ะ
พี่คนนี้
เออ
แต่งหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
โดยเรามีแบบอันนี้โอ้โทษ
ครับผม
โทษที ไม่โดนเอา
No problem No problem.
sorry
แต่งได้เต็มที่เลย
แต่งได้เต็มที่
ครับผมเพราะ
เดี๋ยวสอนเดี๋ยวคุณแต่งตามครึ่งหนึ่งให้น้องอลิสแต่งให้อีกครึ่งหนึ่งคุณลองทำตามโอเคไหม
ฮะ อีกครึ่งหนึ่ง อุ้ยตายแล้วโอเคโอเค
โอ้
อ่ะ
เดี๋ยวนี้
ได้ค่ะเได้
ได้
พี่ตู้กลับมาแล้วเหรอฮะ
พี่ตู้อยู่นี่
พักโอเคครับผม
ขั้นแรกเราต้องแบ่งครึ่งหน้ากันก่อน แบ่งเพื่อจะได้รู้ว่าอันไหนเป็นของบอล
เนี่ยป๋าเป็นคนที่แบ่งได้ถูกหลักวิธีมากเลย แหมเขียนเส้นตรงเหมือนแบ่งที่ขายกันเลย
กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน
วิธีการลงรองพื้นให้เนียนค่ะต้องตบค่ะ
ตบ
ตบ
เดือนอะไรเกิดเดือนอะไรเนี่ย
เกิดเดือนมิถุนา
มิถุนา
มิถุนาเป็นไงเจ๊
ต้องแบบคิ้วตกฟากหน่อย คิ้วต้องตกฟาก
ก็สรุปของจริงแล้ว
ว่าเราคิดถึงกันวันวานยังหวานอยู่